ค่ะ สวัสดีค่ะ ไลฟ์นี้ก็มาเจอกันกับเจ๊ตุ๊กตานะคะ โอ้ย พระอาทิตย์สวยงามมากพี่น้องเอ๋ย เราจะออกไปปะยางกันนะจ๊ะ งามอีหลีเด้พี่น้องคุณนะ ปะยางนอกสถานที่นะคะ อยู่บ้านผาสุกผาเสด็จว่าซั่น จักอยู่ไส
หมามันแล่นนำรถบ่ตุก
หมาใส
หมาเฮานั่นน่ะ
อู้ย ออกมาป่านนี้ค่อยเห็น ถามเนาะ อ้วน มันก็สิไปรู้เรื่องหรือ
ก็สนใจอย่างอย่างเลยเนาะ ก็ต้องเบิ่ง
เขาไล่อยู่อ้วน มันจะแล่นนำแต่ motorcycle รถใหญ่มันบ่แล่นนำดอก
แม่นบ่
ก็คือเอาไก่ให้มันกินแล้วมันก็แล้ว ถ้าเจ้าเอาปิ้งไก่มันหนีขึ้นมารถทั้งรถเบิด เอาว่าเสียมันแหนเนาะ อ่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วก็ทักทายส่งกำลังใจให้เจ๊ตุ๊กตาได้นะคะ เราจะไปปะยางรถไถกันนะคะ รถไถล้อหลัง
นี่มัน
เบิ่งพระอาทิตย์ เขาให้มันเลยได้คนละไม้ ก็เหลือนี่ สวัสดีค่ะ เรายังไปไม่ถึงที่หมายนะคะ น่าจะค่ำๆนะคะ ถึงจะถึง โดนบ่ ใช้เวลาโดนบ่ เห็นไหม เห็น นี่ เห็นไหมคะ สวยไหมเอ่ย เราจะออกข้างนอกนะคะ เห็นไหม พระอาทิตย์สวยมากพี่น้องเอ๋ย โอ้ ก็กระหยัดมีกล้องถ่ายรูปจริงๆ นี่ งามจริงๆนะคะ สวยงามอร่ามตา งามแท้และตะลึง <laughs> ได้เจอครั้งหนึ่ง <laughs> ได้ส่ำนี้ละ <laughs> เราจะขึ้นภูเขา เขาเรียกว่าภูแม่นบ่ ตรงนั้นมีภูนะคะ เป็นภูเขาเยอะแยะนะคะ อยู่ตำบลหนองกุงแก้วนะจ๊ะ นี่เขาป่าพี่น้อง มื้อนี้เขาป่าจะไปพระพาดป่านะคะ เข้ามาแล้วก็ทักทายส่งกำลังใจกันได้นะคะ ให้ดูพระอาทิตย์นะคะ กำลังจะตกดิน ว้าว แสงสวยมากพี่น้องเลย เรายังไปไม่ถึงรถไถเลยนะคะ ข้างหน้าเราจะเป็นรถบรรทุก 10 ล้อนะคะ เส้นนี้มันจะไปโรงโม่หินด้วยนะคะ เขาจะไปเอาหินกัน รถบรรทุกเขาจะไปเอาหิน
ด้านหลังมันมีป้ายทะเบียน
เอาทะเบียนก็ไม่เป็นไร นี่ มันไม่เห็นหรอก กล้องมันไม่ได้ชัดขนาดนั้นลูก
เลือกครับ พ่วงพ่วงมาเติม
รถพ่วงเขาจะไปเอาหิน อยู่โรงโม่เนาะ ทางนี้ไปซับเลยเนาะ ซับไพวันมันบอก
ไม่ถาม
ตรงนี้เราต้องระมัดระวังนะคะ เข้าแยกนะคะ แยกหมู่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยวตุ๊กตาจะไปพาไปเที่ยวนะคะ ไม่ได้พาไปเที่ยว พาไปปะยาง รถไถ อยู่บนภูเขา เออ เพิ่นเอิ้นเฮา เฮาก็ไป พี่น้อง เฮาอยากได้เงินเนาะค่ะเนาะ <laughs> เงินอยู่ไกลนะคะ ต้องเดินทางไปไกลสักหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเด้อ
เบิ่งรถให้นะใช่มั้ง
ซ้ายมีมอไซค์หนึ่งคัน ดูรถนะคะมันเป็นสี่แยกนะคะ
มาพาจันไดเห็นบ่เราติดป้ายเบิ่งแล้วมีรถบ่
มันบอกอันนั้นหนองกุ้งแก้ว อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ไม่เห็นนะคะ
โทรหาแล้ว
โทรมา
วัดถ้ำผาจันไดเนี่ยนะฮะ เลี้ยวซ้ายไปผาจันไดเลี้ยวซ้ายเนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวนะเราโทรหาลูกค้ากันนะคะ ไปถือทางมาเราไปหลงทางเสียเวลาเนี่ย มืดเลยเดี๋ยวนี้
ไปตามผาจันไดมันมาถามมึงเลยเออ
เดี๋ยวสิเขายังไม่รับโทรศัพท์ อ๋อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหลจ้า
แล้วเลี้ยวมา
อันเดียวมาทางอันวัดผาจันไดนี่แม่นบ่
เลี้ยวหนองแก้วแล้ว
แม่นว่าซั่น
อืม ตรงหนทางนะไปพาสุ
จ้า
ขึ้นไปฟังพาสุมา ถามมันเลยห้องทอดมาเลยอะไรถามเขา ไปทอดมาเลยเขาถาม
ฮอดไสเกาะ
ร้านค้ามันเป็นทางตัวที่เลี้ยว
ไป
ขวา เขียนว่าวัดตันเทพนิมิตกับวัดตันพระจันไดอ่ะ
วัดเทพนิมิตร วัดถ้ำผาจันได
ครับ แมนมันไม่มีสองอันอยู่หันล่ะทั้งนั้นก็ถามร้านค้าก็ได้ทางไปวัดผาทำพระจันไดทั้งใดว่าท่าน ก็เจ้าก็บอก มีร้านค้าอยู่หม่องเดียวพอดี
มันเขาเลยเลี้ยวมาแล้วบ่
บอนอยู่ที่บ้านผาเสร็จสิแหม่
โอ้ โอ้บ้านผาเสด็จไปฮอดบ้านผาเสด็จค่อยถามหาร้านค้า
ครับมีเป็นร้านค้าอยู่หม่องทางตัวที่พอดี
จ้า
ตลาดเป็นตั้งเป็นทางตัวที่เจ้าก็จอดร้านค้าถามบนว่าไปทางอันทำพระจันไดทางไหนวัดทำพระจันไดทางไหนก็เจ้าวัดแม่ม่อมอ่ะ
โอเคจ้าเดี๋ยวไปใกล้ๆเดี๋ยวโทรหาอีกรอบนึงเนาะ
ครับครับ ครับครับครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณชนทิชาสดใสนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่จะพาไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวภูช่างเขาก็จะไปทำงาน แต่เรามาชมวิวทิวทัศน์นะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ ทางกับสีสั้นๆจักหน่อยนะพี่น้องเด้อ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะคะ วิวสวยงามมากนะคะ ตรงนี้เป็นภูเขานะคะนี่เห็นไหม
ไปยำ
ภูเขา
ทำเหมือนจะเห็นงามเลย
เยอะมากเลยนะคะ นี่ เอา ทางก็แคบนะคะ
เอามาดูแล้ว
โอ้จากทินทางแล้ว
อืม ของเขาส่งมาจากหมกผม
<laughs> ทางนี้ โอ้ อย่าหักแข้งเลยไหมล่ะ
บ่ได้มันโค้งเด้โค้งหักศอก
โค้งหักศอกดิ
อืม
สวัสดีค่ะ เป็นเพื่อนเดินทางไปกับเจ๊ตุ๊กตานะคะ ชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยกันนะคะ ถนนก็จะงอกงอกงองอนะคะ
โค้งเกียร์ต่ำ
ข้างหน้าจะเป็นภูเขา ต้องใช้เกียร์ต่ำนะคะ ช่างเขาว่านะคะ นี่เห็นไหม โอ้วิวแถวนี้สวยจริง ๆ นะคะ
น้ำมาบอกว่าอย่ามามืดนะมันบ่เห็นวิว
อ่ะก็ตอนนี้ก็พอดีนี่ ตะวันจะตกดินนี่วิวสวยอยู่นี่
ใช่
เห็นดวงอาทิตย์เนาะ
แต่ว่าในกล้องมันเหมือนไกล
เออ
แต่ในชีวิตจริงมันใกล้
ใช่ไหม มันไม่ได้ซูมไง เลนส์กล้องแม่ไม่ดีตัวหนึ่งเลนส์ซูม
ห้องว่างบ้านโนนสว่าง
มันไม่โอเค สวัสดีค่ะ ครูหนู ขอบคุณที่เข้ามานะคะ จะไปป่ายางรถไถค่ะบนภูเขา แถวแถวถ้ำวัดผาจันไดเขาบอกงี้ ขึ้นภูค่ะเข้าป่าค่ะ เข้าป่าวันนี้วันศุกร์เข้าป่านะคะ
ไปเจอสิงสารสัตว์
<laughs> สิพาอายไปหาแง่ไข่มดแดง แง่ไม่ได้นะคะค่ำแล้วจะไปป่ายางรถไถค่ะ ลูกค้าโทรมานะคะ ก็เลยติดสอยห้อยตามเขามาชมวิวทิวทัศน์นะคะ ถ้าจะไลฟ์ตอนป่ายางคงจะไม่ได้นะมันมืด เพราะมันไม่ใช่ที่บ้านเนาะแล้วต้องดูก่อนว่ามันจะยังไง จะไปถึงหน้างานเป็นยังไงนะคะ เพราะเป็นยางรถไถล้อหลังค่ะ <laughs> ล้อใหญ่ด้วย นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็เลยพา ทุกท่านมาชมวิวนะคะ วิวธรรมชาติตอนเย็นๆ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน นี่
เขาเลย
ทางขึ้นเขาแล้วบอก
อืม ผู้น้อย
อ๋อ ยังค่ะ ไอ้ที่สั่งเขาบอก ไปเช็คแล้วค่ะคุณหนูเขาบอกว่าเป็นที่ Shopee ยกเลิก เพราะว่าเขาส่งไม่ตรงเวลา แต่ไม่รู้ว่าค่าคอมเราจะได้ไหม แต่มันก็ยังค้างอยู่ในระบบ แต่ไม่รู้เป็นยังไงนะคะ โอ้ค้างไหม
แม่ซื้อคอมจาก Shopee เหรอ
ไม่ ค่าคอมมิชชั่นไง
คอมมิชชั่นอะไรอะ
หมายถึงเราขายสินค้านะ ปักตะกร้าหน้าห้องนะ
แม่ขายอะไร
ขายทุกอย่างลูกเกี่ยวกับอุปกรณ์ พวกปะยางปะเยิงนี่แหละ ทุกอย่างนะคะ นี่เห็นไหมคะภูเขานะคะนี่
บ้านได้ปูเด้ ขายที่ดิน17 ไร่มาคนน่ะ
โอ้ยบ่มีเงินเด้อ17 ไร่มัน
บ้านในภูไหมมามัก
บ่ <laughs> บ่มัก นอกภู
กันดารดี
ถ้าไปทำเป็นพวกสถานที่ท่องเที่ยวแบบ adventure หรือว่ารีสอร์ทนะโอเคอยู่ แต่เราไม่มีเงินขนาดนั้น
คนน่ะเตอร์ทั้งภูทั้งนี้ได้เป็นมาล่ะ
เตอร์เห็นภูไหม
อะไร เตอร์มันน่ะ
สวยไหม
เดินมา
นี่ฝั่งนี้ก็ม
เอาไปงามนะพี่เดียวเห็นคนน่ะ
ี เออ
ถ้าเห็นน้าหรอก
นี่นะคะ เป็นภูเขานะคะ
ล้มเขานะล้มเขานะ
ล้มเขานาปิดกระจกให้ลูก
หมายถึงฟังแม่
เป็น เหรอ เป็นภูเขานะคะ ข้างหน้าเราเป็นภูเขานะคะ
มือในห้องล้านเนี่ยเหรอ
ร้านค้าแยกตัวทีเป็นบ่
อืมเดี๋ยวอยากรู้
ถามเพื่อนว่าจะไปทางไปวัดผาจันได อันถามนะจ้า อันทางไปวัดผาจันไดทางไหนจ้า วัดแม่ม่อมนี่ทางนี้มันบ่
ยุคไก่ป่ะครับ
อยู่ไกลบ่จ้า เขาลูกนั่นว่าเป็นตะไก่นะ <laughs> เขาลูกนั่นแล้วแวะขวา อ๋อจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ นี่ภูเขานะคะ ถ้าอยู่กับเขาแล้วเหงามาอยู่กับเราก็ได้นะ นี่ โอ้มีดอกไม้สวยงามนะคะ สวยงามจริงๆนะคะทิวทัศน์แต่บ้านเขาสวยนะ
ในป่ายุคาลิตัสเตอร์ป่ะถูกไหมมันปูแล้ว
ใส่ ปลายูคาอย่างจะปีเทิงภู
ในป่ามันบ่น่าอยู่
ในป่านไม่น่าอยู่แล้วลูก
ไม่เสียความ
เฮ้ยหาว่า
หมา
เอ้านั่นบ่ ใช่ไหม
ขวาเลี้ยวขวา
เนี่ย ก็เลี้ยวใส่
เลี้ยวขวา ไปนี่จังนอนแล้วก็เลี้ยวขวา ถอยถอย
อันนั้นเลี้ยวซ้ายตรงไปเตียง อันนี้ก็เลยนะ
เลี้ยวขวาเพราะไหนเลี้ยวขวาแม่
ว่าได้
ขวาก็อยู่ทั้งคนตัวขวาแม่
บ้าเนี่ย
มือขวาเตอร์อยู่ฟันหนี
ว่าถามเพิ่นก็ได้ได้น่ะนะ
หน้าไปวัดผาจันไดไปตรงไหนครับ โอ้ครับ เลี้ยวซ้ายเห็นไหมครับ ครับขอบคุณครับ
เอาเพิ่นขวาขวา โอ้กลับมาแล้วนะเน็ตหลุดนะคะเข้าขึ้นภูไม่มีเน็ตนะคะดูนะคะ สวยงามไหมพี่น้อง สวยงามจริงๆนะคะนี่พามาชมทิวทัศน์นะคะอู้ฝั่งนี้สวยมากเลย
ไอ้
ยืนถ่ายรูปจังเลย
คันนี้เกือบชนแล้ว
ไม่ชนหรอกเขายืนอยู่ตรงนั้นแหละ เธอยิ้มเปื้อยๆทำไมล่ะพ่อใหญ่
คันนี้ติ
ไม่รู้ว่าติดลมอยู่ด้วยนี่
ก็ขี่ไกลไปดิ
สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็มาชมวิวทิวทัศน์กันได้นะคะ สวยงาม
วัดด้วยนะเห็นว่ายัง
เออ
เดี๋ยววัดเลย
โอ้สวยมาก
วันหยุดก็เติมมาบ่
ไม่
เตอร์บ่ชอบ เตอร์บ่ชอบอะไรที่มันเป็น
ไปไหว้พระแล้วนั่นนี่
นี่สวยมากนะคะ
วัดถ้ำผาจันไดก็ให้ไปทางไหนที่ไหน
ก็โทรหาสิ
เทพนิมิตร เรื่องที่ไปทางไหน
เจ้าที่ไปไหนวัดเทพนิมิตร
ไปมองของเล่นในโทรศัพท์ต่อดีกว่า
เดี๋ยวโทรหาก่อน มันสิเลยพี่น้องมันสิเลย
ตัว
สวัสดีนะคะ ทุกท่านใครเข้ามาแล้วก็ทักทายเจฮัลโหลอายุอยู่วัดเทพนิมิตรแม่จ้าไปทางไหนบัดนี้
มันมี แยกซ้ายกับแยกขวา
อยู่ฝากปลาลำไยมันบอกโอเค
ไปทางไหน
นี่ได้ปลาลำไย
ปลาลำไยอยู่ในวัดต้นนะ
เออเลาะ
วัด
ปลาลำไยหรือบักม่วงเห็นบักม่วง
มีไปทางข้างวัดเด่นปะ
ไปเรียบข้างวัดเนาะ
บ่ไปทางซ้ายเดี๋ยวมีซ้ายเอาซ้ายวัด
ดูยังไงก็ไม่เบื่อ
อ่ะกำแพงขวาหรือซ้ายมันมีสองฝั่ง
อ๋อในเดี๋ยวปลาลำไยอ่ะ
นี่เด้นี่เด้ปลาลำไยเห็นแล้ว
ไป เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาที่น่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปไหน
กระจกมัน
ขวาขวาขวา
เออ
โอ้ป่าลำไยนะพี่น้อง เยอะมาก เห็นไหมกำลังออกดอกนะจ๊ะ
ตรงไปประมาณจากรั้วครับ
ซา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 เขาถ่ายคลิปอยู่
นึกว่าแบบหมด
หอมเลยวะ
หอมดอกลำไยอ่ะ
แม่หอมหอมอ่ะ
หอมปะเออ
อ๋อคือหอม
หอมแล้วก็คิ้วไปพร้อมกัน
มันหอมแล้วก็คิวแสดงว่าหอมหลาย ข่อยพอเห็นเจ้าข่อยเห็นแตะปลาลำไย
จะอยู่ทางไหน
เราว่าเราเห็นเฮาอยู่ แต่ว่าข้างหน้าเป็นภูเขานะคะ ดูนะคะโอ้สวยงามมาก
ต้องเรียน
โอ้ยป่าโรเดอร์อย่างขอจิถ่ายคลิปป่ะนี่
สวนบักมุนสวนบักทุเรียนน่ะเตอ
อันนี้สวนทุเรียนบอก
เออสวนทุเรียน
ของเล่นที่ราคาเท่าเงินไปโรงเรียนของเตอร์
ไอ้อย่างของเงิน20 บาทอะ
ได้19 บาท
ใส่นี่ล่ะ
แม่อยากเห็นจ้ะ
แต่เรา
ไปอีกแล้วว่าไปอีกเราเห็นเฮาอยู่
เออถึงพ้นเดี๋ยว <laughs> ก็จะเห็นไก่
บ่เห็นรถไถเขาเห็นแต่อหย่างบุป้ายแกแดอยู่นี่น่ะ
แม่อยาก
นี่บ่นั่งอยู่นี่เตอนั่งอยู่ขวามือเนี่ยบ่
เอารถค่อยสิไปทางไหนบัด
นี่รถเนี่ยนี่
ก็รู้อยู่
แม่อยากเห็นจ้ะ
งั้นคันนี้บ่
คันเนี้ย
ตอนที่ขอไป
รถอยู่นี่นะคะ
โยมา
แต่ว่าเรา <laughs> จะดูภูเขาพี่น้องคอยสะออนภูเขา
มันไม่เดียวเป็นตะลม
เอามันไปจังไหนมันจะบลมหรือ
ไม่รู้เดินไปเหมือนเขาไหมล่ะ
อันเจ้าสีดึงให้คอยเตี๋ย
UX 08
ขี่ไปโลดว่าซั่นว่ามันบ่ลมดอกคันลมเราสิดึงให้ดอกว่าซั่นว่าคันในหัว
ไม่ใช่
6 ขวบขึ้นไป
เอ้ยเบิ่งทางทุรกันดารอีหลีได้มาหาเงินพี่น้อง ป๊าดธรรมชาติ ถ้าให้ข้อยอยู่ข้อยก็บ่อยู่ดอกว่าข้อยย้านผีหลอก
สี แมน
อ๋อเว้าดีๆเป็นไง
ยิ่งใกล้วัดก็ยิ่งน่ากลัว
อย่าเว้าให้ อืม
ป๊าดภู
เอา
สีสวยมากอ่ะ
เอาเพิ่นก็ถอยมา
เอาที่เขาเนี่ยเราก็ที่ถอยคืน
เอาเหรอ
เอาที่เตรียมตัวออกนะเตรียมมีฝนเที่ยวใหญ่ยังมาคืนน่ะ
อ๋อ
แม่มันสวยมากสีของเล่น
คันนี้บ่มันสิบ่ลมหรือ
บ่รู้ต้องหาเงินยังบอกหมู่แล้วนะ
ละ
โอ้เจ้านี่ติ
เอ้ยมันก็ดารามาเห็นจากเดียวไงก็เราเดี๋ยว
โอ้ยดาราบ่เฮ็ดดาราสิถ่ายคลิปเด้อผู้เฮ็ดพุ่น
พอแล้วพอแล้ว
ให้
บิดสีเหลือง
เดี๋ยว เอาสิลง
นี่ละรถไถ
พอดีเลยเอง
เออ
ฟัง
ให้สร้างเฮ็ดตะเนาะอันนี้ดาราก็สิถ่ายคลิปตะเนาะเออ
โอ้
สวัสดีค่ะถึงเป้าหมายแล้วนะคะรอนี่บ่
แม่นรอดเนี่ย
มันสิบ่ลมติขึ้นไม่แรง
เร็วรถไปไหนเนาะ
รอดเลย
ตอนนี้
รอดนี่เจ
แม่ให้ต้าไปช่วยไหม
โอ้ยอยู่ในนั้นแหละลูก
ก็นะครับว่ามันลงมา
รถไถเห็น
อยู่ในนั้นแหละ
เที่ยงมันอ่ะคือบ่กลับรถหันดากมา
แต่ว่าให้ต้าไปซอย
เออ
เดี๋ยวที่ว่าที่กลับ
ถือของหรือยัง
แต่ว่าสิกลับนั่นล่ะ
รถไปพุ่นละแล้วก็ยังหันดากมานะ
เพราะว่ารถไถต่ำเขาสิบ่เที่ยงมันบ่ล่ะ
ว่าให้ต้าไปซอยถือของหรือยังเลยเตี้ย
อ๋อเขา
ที่ออกเนี่ย
อะไร
ให้ต้าไปซอยถือของหรือยังเลยเนี่ย
บ่ต้องลูกมันอันนี้สิมาเล่นก็ได้อ่ะสวัสดีค่ะอุ้ยภูเขาสวยมาก
รถติดถอยได้น่ะ
เออเป็นดาราติ ดารารถสิถอยก็บ่เบิ่งได้นี่
ถอยไปได้บ่บังเลย
มันเป็นครูได้อยู่ดอกเพิ่นมาเพิ่นสิอยู่ให้ดอก
เออบ่ยากหรอก ถ้าไถก็บ่อยากเข้าเนาะจะรถล้มมึงไม่เหรอ
แม่นบ่
ไปเอ็ก ถ้าไถแก้นก็รออยู่
ใครยากเด้อ
งาน
วิวสวยค่ะสวยมากค่ะคุณหนู
ก็น่ะท้ายรถท้ายปั๊มใหญ่พุ่นน่ะ
เอออยากถ่ายรูปจังเลย
ระดับพันล้านน่ะ
โอ้ปลาลำไยระดับพันล้านเลยบ่ของไผ
เอ้ย ละมูเนาะ
โอ้ของเสียบ่
งาน
เอาปลาทุเรียนได้ของไผ
อันนี้ของมันคนละเจ้าดอก
อ๋อว่ามันเราปลูกทุเรียนนำ
บ่
ว้าวสวยมากเลยนะคะอีเราจะไปอยู่หน้ากล้องดีไหมจะได้สวย
เนี่ยน่ะจะตอบนิ้วคน
โอ้ยกะมา พ่อความงามของธรรมชาติเนาะ เออ ใส่พาจันได มันสิเหลียวเห็นบ่ เห็นแต่ภูเขานั่นล่ะ เวลาไปเขาไปทางไหนไปทางนั้นบอกไปวัด ไปวัด
สายไฟหลักไฟไปนำหลักไฟ
อ๋อ นั่นบ่ทางไปวัด
ป้าก็เจ้าก็มานำหลักไฟ
เคยได้ยินแต่ซื่อบ่เคยมาเด้อนี่ ท่านบอกว่ามาปะยางก็บ่ได้มาเด้อนี่ อ๋อ สวยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ดูรอบๆ นะคะ ทุกท่าน นี่ ผู้ใดมักวัด วัดเขาบอกว่าวัดตรงนี้สวยมาก วัดผาจันไดนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ รถเขาก็กำลังทำงานนะคะ นี่ เห็นไหม เจ๊ตุ๊กตาพาชมวิวทิวทัศน์นะคะ ช่างเขาก็จะทำงานนะคะ จะปะยางรถไถ เดี๋ยวเรารอเป็นผู้ช่วยนะคะ นี่เห็นไหม ตรงนี้สวยนะคะ สวยมาก มีแสงกระทบระหว่างดวงอาทิตย์นะคะ นี่อันนี้เป็นภูเขา อันนี้ป่าลำไยนะคะ หอมมากๆ เลย ผ่านมาเมื่อกี้ นี่ เห็นไหม เห็นไหม สวัสดีทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วก็ทักทายเจ๊ตุ๊กตาได้นะคะ เขาบอกว่า อันนี้รถไถนะคะ รถไถคันที่เราจะมาปะยางนะคะ <laughs> บัดสิว่า คือว่าสิมาปะยาง บ่เห็นรถไถยาย <laughs> เห็นแต่ภูเขา <laughs> นี่สวยมากเลยนะคะ รถไถก็ล้อใหญ่นะคะ ล้อหลังฝั่งขวานะคะ อุ๊ย ภูเขาทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ๋ย เป็นตาถ่ายรูปดีให้ อยากมีคน เน็ตหลุดบ่อยมากเลยนะคะ ท่าทางจะได้หยุดไลฟ์แล้วนะคะนี่ เจ๊ตุ๊กตาต้องขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ พอดีเน็ตหลุดนะคะ หลุดหลายรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ นี่ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปช่วยช่างเขาขึ้นแม่แรงก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ อินเทอร์เน็ตไม่ดีค่ะ มันอยู่บนภูเนาะ ขาดๆ หายๆ ค่ะ ต้องขออภัยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอให้นะคะ ห้ามยัง
ไก่เท่ามองกัน